ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Naruto Uzumaki ร่าง Final Showdown ครับผม Re-kit Seven Star ชุดที่ สอง นี่น่าจะเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่ผู้เล่นเกม Naruto X Boruto Ninja Voltage หลายคนนะครับรอมานานครับกับตัวของ Naruto ร่าง Final และซาสึเกะ Final ในส่วนของการ re-kit เจ็ด ดาวชุดที่ สอง ของตัวละคร นับตั้งแต่ตัวของ สี่ ปี Anniversary จนมาถึงปัจจุบันครับคือ ห้าจุดห้า ปี Anniversary ผ่านมาเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีครึ่งครับในที่สุด สอง ตัวนี้นะครับก็ได้ทำการ re-kit เจ็ด ดาวชุดที่ สอง พร้อมกับ ulti ครับผมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ สอง ตัวละครนี้ครับกับตัวของนารูโตะที่เป็นในส่วนของตัว The Last Rasengan ครับผมมาในส่วนของตัว เจ็ด ดาว วี สอง ของตัวละคร และก็ skill set ใหม่ จะมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับผมเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับผม เริ่มกันที่ ulti ของนารูโตะกันก่อนเลยครับสำหรับตัวของ ulti ราเซงกัน Conclusion นะครับผมบทสรุปแห่งการต่อสู้ของนารูโตะกับซาสึเกะครับของนารูโตะครับก็เป็นในส่วนของตัวราเซงกันนะครับผมใช้ในการพุ่งไปด้านหน้าสร้างความเสียหายรัศมีวงกว้างหนึ่ง map เต็มๆครับตัวของ ulti นี้เป็น ulti แบบ full area ครับไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับหรือว่า อยู่ที่ไกลแค่ไหนก็ตามครับก็ยังสามารถโดน damage จากตัวของ ulti ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ulti นี้นะครับสามารถตัดตายเกิดตัวละครจากยันตายเกิดหรือว่า buff effect buff ตายเกิดได้นะครับผมลด ซี พี ตัวละครที่โดนเมื่อใช้ ulti นี้ในการกันบ้าน ติดสถานะมึนงงกับ slow ระดับ large ลด เอ ที เค ระดับ large ครับเพิ่ม cooldown skill ให้กับตัวละครที่โดน damage นะครับระดับมหาศาลเอฟเฟกต์เหมือนกันกับตัวของ ulti ซาสึเกะร่าง วี เอส อิชิกินะครับผมลดอมตะตัวละครที่โดนได้ สอง วินาที ได้รับ buff อมตะทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับทำการ Recover ซี พี จำนวนมหาศาลหนึ่งครั้งหลังกดใช้งาน ulti นะครับผมจะเหมือนกันกับตัวของ ulti คาวากินะครับเพิ่ม buff เอ ที เค และ Critical ระดับ large ให้กับตนเอง ทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff Fate Clash นะครับผมการปะทะกันแห่งโชคชะตา ซึ่งเป็น buff ประจำตัวละครของตัวนารูโตะนะครับผมเมื่อคุณมี buff นี้อยู่แล้วทำการกดใช้งาน ulti ulti จะแรงขึ้นเป็น สอง เท่านะครับผม เมื่ออัพ ulti เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น huge ทำการเพิ่ม cooldown skill ให้กับตัวละครที่โดนมากยิ่งขึ้นจากระดับมหาศาลให้เพิ่มไปมากกว่าเดิมนะครับผมทำการเพิ่ม buff ต้านธาตุสาย อี เอ็กซ์ Length Release Annihilation Manipulate และ Impact ระดับ Medium นะครับผมเมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวลสิบห้า ผลต้านธาตุ อี เอ็กซ์ ระดับ Medium นะครับกลายเป็นระดับ large ผล buff อมตะจาก ห้า วิกลายเป็น สิบ วิครับ ในส่วนของตัว อี เอ็กซ์ Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกรดแดงเต็มและทำการกดใช้งาน ulti ครับ นารูโตะร่าง Final จะได้ในส่วนของตัว buff ตายเกิดครับ พร้อมกับลด cooldown skill ulti นะครับผม ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมมุติว่าคุณมี ulti cooldown ที่ หกสิบ วินะครับผม หากคุณทำการกดใช้งานตอนที่เกรดแดงเต็ม cooldown ulti คุณจะโดนลดลงครึ่งหนึ่งครับ จาก หกสิบ ก็อาจจะเหลือแค่ สามสิบ นะครับผม พร้อมกับ damage ulti คุณเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณกดใช้งานตอนที่เกรดแดงเต็มครับ ต่อกันด้วยตัวของสกิล Limit Break ครับกับตัวของ Best Friend นะครับผมเป็นชื่อสกิลที่ดีมากครับเพื่อนที่ดีที่สุดของนารูโตะนะครับผมกับตัวของสกิลคุรามะนะครับผมสกิลนี้ครับเป็นสกิลที่เหมือนกันกับตัวของนารูโตะร่าง เค แอล เอ็ม นะครับที่เป็นในส่วนของตัวคุรามะนะครับทำการคำรามนะครับสร้างความเสียหายรัศมี damage หนึ่ง map เต็มๆเป็นแบบ Full Area นะครับผมซึ่งไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนอยู่ตรงจุดไหนก็ตามครับสามารถสร้างความเสียหายได้รัศมีหนึ่ง map เต็มๆแบบไม่สามารถหลบหนีได้ครับแต่ว่าในส่วนของการทำ damage ที่ที่สองที่เป็นการปล่อยบรรสัตหางลงพื้นนะครับจะสร้างความเสียหายแค่จุดที่คุรามะยิงลงไปเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าคุรามะหันหลังอยู่นะครับผมจะทำการสร้างความเสียหายแค่เฉพาะการคำรามเท่านั้นแต่การระเบิดจากบอลสัตว์หางใครที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นครับก็จะไม่ได้รับ damage ครับผมเพราะฉะนั้นการลดอมตะและการสถานะจากสกิลนี้นะครับผมโดยหลักแล้วครับจะลดได้จากการคำรามทั้ง map นะครับผมส่วนการลดดอกที่สองจากการยิงบอลสัตว์หางคุณต้องยิงให้โดนเองด้วยตัวของคุณเองนะครับผม เมื่อคุณใช้สกิลนี้ในการกันบ้านครับสามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้เพิ่ม cooldown สกิลให้กับตัวละครที่โดนพร้อมกับเอฟเฟกต์ใหม่ครับทำการลด buff ต้านสถานะมึนงงซึ่งตรงนี้ครับมีผลกับในส่วนของการทำต้านมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครด้วยนะครับผมหรือก็คือการต้านมึนงง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมนี้นั้นแทบจะเรียกได้ว่าถ้าเกิดเจอสกิลนี้เข้าไปจะไร้ผลแล้วนะครับผมหรือก็คือเพิ่มโอกาสในส่วนของการติดมึนงงได้ต่อให้คุณจะทำ buff ต้านมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอฟเฟกต์ระดับ medium ทำการตัด buff ตัวละครที่โดนได้รับ buff อมตะทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับทำการ Defense ซี พี ตัวละครนะครับผมทำการต้านการโดนลด ซี พี จากสกิลเอฟเฟกต์ระดับ medium เพิ่ม buff ต้านท่าสาย normal Length Release Annihilation Manipulate และ Impact เอฟเฟกต์ระดับ Large ครับได้รับ buff กันสถานะทำการ Recover เอช พี จากปริมาณ เอช พี สูงสุดของตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็คือนารูโตะไม่สามารถ Recover เอช พี แบบตลอดเวลาได้ไม่ได้เป็น buff ครับแต่ว่าทุกครั้งที่คุณกดสกิลนารูโตะนะครับสกิล Limit Break นี้จะทำการ Recover เอช พี ให้คุณ หนึ่ง ครั้งเป็นก้อนใหญ่นะครับผมโดยคิดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครเช่นคุณมีเลือด หนึ่งแสน ครับเมื่อคุณกดสกิลคุณจะเด้งเลือดคืนได้ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับผม ทำการลด cooldown สกิลตัวละครลง สอง วินาที ระดับ medium ครับ เพิ่มในส่วนตัว buff Phase Crash นะครับผมเป็น buff ประจำตัวละครของนารูโตะนะครับผมทำการแสดงตำแหน่งกับดักในรัศมี damage ของตัวการคำรามนะครับผมทำการทวีคูณ damage ให้สกิลนี้แรงขึ้นเมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครของนารูโตะนะครับผมพร้อมกับนารูโตะนะครับสกิลนี้จะแรงขึ้นตามจำนวนตัวของเพื่อนนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมทีม และพันธมิตรภายใน map นะครับผมแล้วก็ตัวของตัวละครกันบ้านรวมถึง monster ต่างๆด้วยนะครับผมหากคุณใช้กันบ้านในห้องที่มีมอนเยอะๆนะครับผมมอนก็จะช่วยเพิ่ม buff ให้สกิลนี้ของคุณนั้นแรงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ large กลายเป็น huge ครับ medium กลายเป็น large ทำการลด cooldown skill ตัวละคร สอง วิกลายเป็น skill นี้สามารถลด cooldown skill ของนารุโตะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พร้อมกับเพิ่มเวลาการสถานะให้กับตัวละคร ลด damage ที่ตัวละครนารุโตะได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และตัวของเพื่อนร่วมทีมครับได้รับ buff พิเศษ ลด damage ที่เพื่อนได้รับลงระดับ small ครับ ในส่วนของตัว buff ต้านธาตุสาย normal จนถึง impact นะครับผมที่เป็นเอฟเฟกต์ระดับ large พอเป็นเลเวลแปดกลายเป็น huge ครับ ในส่วนตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ buff ต้านธาตุธรรมดาจากระดับ huge นะครับผมไม่สามารถโดนลบล้างออกได้ หรือก็คือการตัด buff จากเสา หรือว่าตัวของ skill ตัวละครไม่สามารถตัด buff ต้านธาตุของนารุโตะออกได้นั่นเองครับ ในส่วนของตัวผล Limit Break ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกหนึ่ง cooldown จาก แปด จะเหลือ ห้า วินาที ลดอมตะได้ สาม วิ สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีแดงบวก สิบเปอร์เซ็นต์ Limit Break บวกสองทำการลดอมตะจาก สาม วิกลายเป็น สี่ วิครับ พร้อมกับลดการสถานะได้ถึง ยี่สิบ วินาที พร้อมแล้วก็สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีแดงจาก สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนของตัว Limit Break บวกสามครับ สามารถลดอมตะจาก สี่ วิกลายเป็น เจ็ด วินาที และเพิ่ม cooldown ให้กับตัวละครที่โดน skill ของนารุโตะนะครับผม ต่อเนื่องมาจากตัวของ Effect Level นะครับ และก็ในส่วนตัว buff Defense ซี พี ครับ เพิ่มจากในส่วนตัวระดับ large กลายเป็น huge และเปลี่ยนจากการที่นารุโตะได้คนเดียวกลายเป็นได้ทั้งทีมแทน นี่คือทั้งหมดในส่วนตัว Effect Limit Break ครับผม skill สุดท้ายครับดาวกระจายกงจักรสัตว์หางครับผมเป็น skill ที่ผมโปรดปรานและก็ชอบที่สุดภายในเกมนารุโตะแล้วก็ตัวของอนิเมะนารุโตะด้วยนะครับผม skill นี้ครับมาตั้งแต่ตัวของนารุโตะร่าง หก วิถีร่างแรกแล้ว แต่ได้มาเฉิดฉายจริงๆ คือตัวของนารุโตะหกวิถีนะครับร่างที่ สอง ที่สู้กับคังุยะ มาเป็นในส่วนของตัวร่างนี้ครับเรียกได้ว่าทำมาแบบไม่ผิดหวังแล้วก็เก่งโกงและเวอร์มากจริงๆครับ skill นี้เมื่อปาไปจะทำการดูดศัตรูนะครับโดยรอบเข้ามารวมกันที่จุดๆเดียว เหมือนกันกับ skill Limit Break ของคังุยะเลยนะครับผม skill นี้ทะลุธาตุได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผลการต้านธาตุไม่สามารถต้านได้และ buff ต้านธาตุก็ต้าน damage จาก skill นี้ไม่ได้นะครับผมลด ซี พี ตัวละครที่โดนเมื่อคุณใช้ในการกันบ้าน ติดสถานะมึนงง มืดบอด slow ระดับ medium ลด buff Evasion Rate ระดับ medium ครับ แล้วก็ตัด buff การ Recover เอช พี ระดับ medium ซึ่งเอฟเฟกที่พูดมาทั้งหมดนะครับ จะสุ่มออก สอง buff นะครับ จากที่กล่าวมาทุกครั้งที่คุณกดใช้งาน skill ครับ ลดอมตะได้ สาม วิ เพิ่ม buff Defense นะครับ มีผลทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีม เอฟเฟกระดับ large เพิ่ม buff เอ ที เค ระดับ medium ได้รับ buff อมตะ Recover เอช พี ครับ เป็นแบบ buff ตลอดเวลานะ ไม่ใช่การรีแบบจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับผม ทำการทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครของนารูโตะนะครับผม ในส่วนตรงนี้ครับผมทำการปลดกับดักในรัศมี damage ของตัว skill เพิ่ม buff ใหม่ครับ buff ความแม่นยำนะครับผมทำให้ skill ของคุณนะครับผมสามารถโดนเอฟเฟกกับตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานโดนตัวละครที่มี buff หลบหลีกได้ง่ายขึ้นครับเป็นการเอามาเสริมกับในส่วนของตัว buff การลด evasion rate ครับซึ่ง buff ลด evasion rate ในส่วนของตัว level แปดนั้นมันเป็นเอฟเฟกแค่ในส่วนของตัวระดับ large ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ buff นี้เข้าไปครับมันกลายเป็นว่าการลด evasion rate ของคุณนั้นอาจสามารถไปถึงระดับ huge ได้นะครับผมโดยการมี buff นี้เพิ่มเข้าไปนะครับผมทำการ recover เอช พี มากยิ่งขึ้นเมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ large กลายเป็น huge และ medium กลายเป็น large ครับผมทำการได้รับ buff defense นะครับระดับ huge ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมโดยที่ไม่สามารถโดนลบล้างออกได้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของตัวเอฟเฟกต์ skill ดาวกระจายกงจักรนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของนารูโตะร่าง Final Showdown นะครับผม Re-kit Seven Star ชุดที่ สอง และบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับผม เพราะ skill เอฟเฟกมันยาวเป็นหางว่าวครับผมคือเหนื่อยนะครับ ถ้าที่คุณถ้าเกิดคุณลองกอนะครับ ผมไม่ได้ทำ timestamp ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าในส่วนของตัว skill Limit Break ครับ ใช้เวลาเกือบ สี่ นาทีนะครับผม สี่ นาทีนิดๆเลยครับ ในการอธิบายความสามารถทั้งหมดของตัว skill ครับผม skill แต่ละอันก็นาที สอง นาที up นะครับ คือไม่ใช่สั้นๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม แล้วผมคือ ผมก็ดีใจนะที่โตกับเกะมันมาแค่ สอง ตัวนะครับ แต่แบบว่าความความสามารถเอฟเฟกต์มันคือแบบว่าใช้เวลาแปลเท่ากับตัวละคร สี่ ตัวด้วยซ้ำนะครับผมคือแม่งโคตรยาวนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเราพักตรงนั้นกันดีกว่า ตัวของโตโดยรวมเป็นไงครับ แน่นอนครับผมขอบอกตรงนี้เลยว่าโตกับเกะเก่งทั้งคู่ครับ ไม่มีใครด้อยกว่ากันครับ แค่ความสามารถบางอย่างจะถูกทดแทนกันด้วยในบางส่วนนะครับผมอ่าตัวของโดยรวมครับโตจะเล่นง่ายกว่าเกะครับ ส่วนเกะจะแรงกว่าโตนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเกะเป็นตัวละครสายสีแดง ตัวของเอฟเฟกของเกะนะครับผมสามารถจัดการศัตรูได้แรงกว่านะครับผม แล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าในระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าตัวของเกะนะครับมันเป็นสีแดงใช่ไหม และเอฟเฟกมันครับทวีคูณ damage บวกกับการทำ damage ต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างจะแรง แต่ว่าของเกะนะครับเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกนะครับ แน่นอนว่าดูดูในคลิปรีวิวดีกว่านะครับผม ทีนี้เราพูดของโตเพราะนี่คือคลิปรีวิวโตนะครับผม โตนะครับแน่นอนว่าสุ่มมาไม่เสียของนะครับผมแล้วก็ไม่เสียดายเพชรแน่นอน ulti นะครับสามารถใช้เข้าบ้านได้ และมันมีการชาร์จนิดนึงนะครับช่วงเวลาที่มันชาร์จอยู่มันจะ combo กับอะไร มัน combo กับ skill สี่ดาวครับ skill สี่ดาวโตที่เป็นดาวกระจายนะครับมันจะปาเข้าไปข้างหน้า และทำการดูดศัตรูอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับผมในจังหวะนั้นแหละครับคุณสามารถทำได้ สอง อย่างคือ หนึ่ง คุณสามารถเดินแล้วกด Limit Break คาบเส้นนะครับผมเพื่อที่จะทำการคำรามลดอมตะในบ้านในนะครับผมแล้วขณะที่บ้านในกำลังโดนดาวกระจายกงจักรอันเนี้ยดูดอยู่นะครับผมมันก็จะโดนคุรามะยิงบอลสัตว์หางใส่ทำให้ล้ม หรือคุณจะ combo กับ ulti ในการปาดาวกระจายกงจักรเข้าบ้านนะครับผมแล้ว ulti พุ่งเข้าบ้านก็ได้ เพราะว่า skill นี้จะลดอมตะ สาม วิ ไปบวกกับช่วงเวลา buff อมตะในบ้านในนะครับผมมันจะโดนลดลงพอดี และบวกกับการลดอมตะจาก ulti อีก ทุกอย่างจะ combo พร้อมกันครับและพอดีมาก ในส่วนของตัว สี่ ปี Anniversary ต้องยอมรับว่าเกะทำได้ดีกว่าโตะในระดับหนึ่งครับในเรื่องของการเล่นที่ง่ายกว่าไวแล้วก็ในส่วนของความเร็วความแรงนะครับหลายๆอย่าง แต่ว่าพอมาเป็นในส่วนตัว ห้าจุดห้า ปีผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าโตะค่อนข้างเล่นง่ายกว่าเกะนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับผู้เล่นก็คือไม่ซับซ้อนไม่ยากเล่นง่าย ทั้งการ combo skill ปาดาวกระจายกงจักรกด skill ทั้ง limit break อันใหม่หรืออันเก่าก็ได้นะครับผมแล้วกด ulti ตามก็ได้ ulti ของโตะนะครับ cooldown แค่ เก้า วิเท่านั้นในการเก็บเกจแดงเต็ม มีข้อเสียอย่างเดียวครับคือโตะนะครับผมจะต้องเก็บเกจแดงให้เต็มเท่านั้นถึงจะได้ buff ตายเกิดนะครับผมซึ่งตรงข้ามกับเกจที่มันกดแล้วมันได้ทันที แต่มันจะมีในส่วนตัวบางอย่างที่มันต่างกันนะครับคือในเรื่องของโตะเนี่ยมันมีการเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลเลยทำให้ตัวของการได้รับ buff ตายเกิดนะครับมันไปอยู่ที่การเก็บเกจแดงเต็มแทนนะครับผมแล้วก็ของโตนะครับจะมีการทำ damage เพิ่มมากกว่าเกนะครับผมเพราะว่าโตมันเป็นสีเหลืองเกมมันเลยพยายามยัด damage ให้กับ ulti โตขึ้นไปแล้วก็ skill ของโตด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทวีคูณ damage ให้กับ skill ที่ถ้าเกิดคุณเอาไปกันบ้านนะครับอย่างเช่นในกรณีบ้านในเนี่ยมันมีตัวของเพื่อนเราอยู่นะครับ skill โตก็จะแรงขึ้นนะครับผมแล้วโตเพิ่มความถึกให้เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวของ buff ต้านธาตุนะครับผมให้กับตนเองที่ลบไม่ได้ตัวของ buff defense นะครับให้กับเพื่อนทั้งทีมที่ลบไม่ได้ด้วยนะครับผม buff defense ที่ก็ต้าน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมคือตอนนี้ตัวละครสีเหลืองหลายๆตัวครับต้าน damage ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กันแทบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของโบรูโตโต ยี่สิบ ปี รวมถึงโต Final ครับในตระกูลของโตนะครับหรือว่าตัวละครสีเหลืองหลายๆตัวเนี่ยทำได้ค่อนข้างเยอะครับผมตัวของโตตัวนี้นะครับแนะนำก็คือสามารถใช้ยืนได้ทั้งบ้านนอกแล้วก็บ้านในนะครับผมสามารถใช้เป็นตัวบุกบ้านแบบโซโล่ก็ได้บุกแบบทีมก็ได้ครับมีประสิทธิภาพหลายอย่างแต่ว่าข้อเสียหลักของโตคือโตไม่มี buff วิ่งไวนะครับผมอ่าตัวของโตกับเกะไม่มี buff วิ่งไวสิ่งที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับคือคุณต้องใช้ในส่วนตัว Follo-Up Skill ครับในส่วนตัว skill สี่ดาวดาวกระจายครับให้คุณทำการ Awake Skill ให้เป็น Bond นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมผมแนะนำอยู่ สองตัว แต่ความจริงแล้วผมขอเอาตัวเดียวเลยดีกว่า ผมไม่ค่อยแนะนำอิทาจิเพราะว่าตัวของ skill โตครับมันดูดอยู่ที่ระยะไกลอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณเอาอิทาจิแสงอุษามา follow ให้กับโต Final ครับมันจะเป็นการดูดเข้ามาใกล้เรา แล้วมันจะเป็นการทำให้ระยะมันย่นลงครับอาจจะขัดจังหวะหรือเสียจังหวะได้ ผมแนะนำนะครับ skill follow ที่ดีที่สุดของตัวของโตนะครับผมคือ skill สี่ดาวของคาวากิครับมันเพิ่มในส่วนตัว buff evasion rate และ buff วิ่งไวได้นะครับผมเพราะงั้นนะครับผมคือตัวของโตนะครับผมดีที่สุดคือเอาคาวากิมา follow ให้ skill ตัวเองครับผมมันเป็นการ combo ด้วยเพราะว่า skill ดาวกระจายของโตนะครับมันปาแล้วมันจะดูดศัตรูรวมกันใช่ไหมตัวของคาวากิครับจะพุ่งออกมาจากตรงข้างหน้า และไปตัด buff ตัวละครที่โดนดูดอยู่ข้างในครับ มันเป็นการ combo ที่ perfect ที่สุดนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับผมเหมือนก็รู้อยู่แล้วครับถ้าเกิดเราอิงตามจากอนิเมะโบรุโตะก็คือคาวากิมันลูกรักโตะนะครับผมส่วนของเกะนะครับผมไม่ใช่เรื่องยากเพราะเกะมันมี buff วิ่งไวจาก skill เก่านะครับผมเพราะงั้นก็ตามนี้นะของโตะนะครับใช้ได้ทั้งเป็นตัวบุกบ้านการบ้านนอกการบ้านในก็ดีนะครับผม skill perfect มากผมมองได้ถึงการเล่นระยะยาวที่มากกว่าหนึ่งปีด้วยซ้ำครับผมว่าจนกระทั่ง ห้า จุด ตอนนี้ ห้าจุดห้า ปี หก ปีจะไปถึงตัวของ หกจุดห้า ปีผมว่าโต Final กับเกะ Final ก็ยังเล่นได้ปกติครับเพราะอะไรเพราะว่าตัวของโต Final เกะ Final นะครับความจริง skill มันยังเก่งเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ตัวของ สี่ ปีจนมาถึง ห้าจุดห้า ปีเลยแต่เพียงแค่มันติดตรงที่ skill มันโดนต้านธาตุครับมันไม่สามารถทำ damage ได้แต่พอมี skill set ใหม่มาครับโตนะครับทำ damage ทะลุธาตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ buff ต้านไม่ได้ครับแถมมีลดต้านธาตุอีกหลายๆอย่างนะครับผมทำให้ตัวของโตมันก็สามารถเล่นได้ในที่สุดนะครับผมจนตอนนี้ผมก็มองว่าโตนะครับถ้าคุณอัพสุดหรือว่าได้ skill มาครบเซตบวกสอง ulti สิบห้านะครับผมก็อยู่ได้ยันประมาณหกปีหรือ หกจุดห้า ปีก็สามารถอยู่ได้ผมว่าแค่ได้หกปีเนี่ยครึ่งปีเนี่ยมันก็คุ้มกับเงินที่เราเสียไปแล้วนะครับผมเพราะงั้นนะครับผมสุ่มเลยนะครับไม่ต้องรอเนาะโตกับเกะคุณได้ใครมามันก็ดีทั้งคู่ครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวนารูโตะนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไปวันนี้ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับผมซีลาเจอใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย